If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีก Boxing Day นัด 15 แข้งอาร์เซนอลและวิลล่านำทัพ แมนยูก็มา เป็น matchday ที่ทีมใหญ่หลายทีมต่างทำคะแนนหล่น และทำผลงานไม่ตรงตามเป้า อย่างไรก็ตามผู้เล่นจากอาร์เซนอล กลับทำผลงานได้เข้าตา ชนิดผิดความคาดหมายของใครหลายคน โดยนักเตะที่เล่นได้ดี และติดทีมยอดเยี่ยมเข้ามานั้น จะมีใครบ้างไปดูกันได้เลย ผู้รักษาประตู อิลลองเมสซิเย่ ลีดยูไนเต็ด กองหลัง คอตนี่ฮอส แอสตันวิลล่า กองหลัง เซมี่อาจายี่ เวสต์บอมวิด กองหลัง ซูอัลกานเซโล แมนซิตี้ กองกลาง กานิชาก้า อาร์เซนอล ลบคำสบประมาท แก้ตัวจากเสียงวิจารณ์ ทำผลงานเด่นออกมาในเกมเอาชนะเชลซี 3-1 ซึ่งเจ้าตัวก็สามารถพังประตูสุดสวยจากลูกฟรีคิกได้ โดยในบรรดาผู้เล่นอาร์เซนอลที่ทำประตูในพรีเมียร์ลีกได้อย่างน้อย 5 ลูก ชาก้าเป็นคนที่มีอัตราการทำประตูจากนอกกรอบเขตโทษมากที่สุด 78% 7 จาก 9 ประตู กองกลาง กิลฟี่ซิกุสัน เอเวอร์ตัน กองกลาง บูโน่แฟร์นันด์ แมนยู กองกลาง แจ็คกิลลิต แอสตันวิลล่า กองกลาง ตองกีเอนดอมเบเล่ สเปอร์ กองหน้า บูคาโยซาก้า อาร์เซนอล โดยรวมถือว่าทำผลงานได้น่าประทับใจ กับการเล่นเป็นปีกขวา มีส่วนร่วมกับเกมสูง และทำประตูได้ กองหน้า โอลี่วัสกิน แอสตันวิลล่า ติดเครื่อง อาร์เตต้าหวังชัยชนะเหนือเชลซี จะเป็นจุดเปลี่ยนของอาร์เซนอล มิเกล อาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอล กล่าวหลังจบเกมที่พาทีม เปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้ 3-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดว่า เขาหวังจะให้ชัยชนะในเกมนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของทีม ตามรายงานจาก Sky Sport The Gunner ได้ประตูจากอเลซองเดลากาเซต กานิชาก้า และบูคาโยซาก้า โดยที่ทีมเยือนมาได้ประตูตีไข่แตกจากแทมมี่อับราฮัม ในช่วง 5 นาทีสุดท้ายของการแข่งขัน ทำให้เจ้าบ้านสามารถเก็บ 3 คะแนนได้เป็นครั้งแรกในรอบ 7 เกม อาร์เตต้ากล่าวถึงชัยชนะในเกมนี้ว่า มีความสำคัญอย่างมาก และเขาหวังว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนในการทำผลงานของทีมต่อไป เห็นได้ชัดว่ามันเป็นชัยชนะที่สำคัญ เราเคยผิดหวังและหัวเสียกับผลการแข่งขัน ซึ่งมันไม่ได้อยู่ที่ฟอร์มการเล่น แต่มันเป็นเรื่องของผลการแข่งขันมากกว่า นักเตะก็ต่างรู้สึกเสียใจ แฟนบอลเองก็เหมือนกัน แต่วันนี้เป็นวันที่พิเศษสุดๆ คงไม่มีอะไรดีไปกว่านี้ กับการที่ลงเล่นในเกม Boxing Day เล่นในเกมลอนดอนดาร์บี้ที่เอมิเรตสเตเดียม และสามารถคว้าชัยชนะได้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านี่จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ และจะช่วยยกระดับความมั่นใจของทีมได้ เพราะผมรู้ว่าพวกเขาสามารถเล่นได้ในระดับนี้ นี่แสดงให้เห็นว่าเรามีศักยภาพที่จะทำได้เมื่อเราอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุด แต่เราจะสามารถเล่นแบบนี้ได้ทุกๆ 3 วันหรือไม่ นั่นเป็นคำถามที่เราจะต้องตอบให้ได้ในสัปดาห์หน้า อาร์เตต้ากล่าว ชาก้าลั่นไม่เคยท้อแท้แม้โดนวิจารณ์หนัก กานิชาก้ากองกลางของอาร์เซนอลยืนยันทุ่มเทอย่างเต็มที่ยามอยู่ในสนาม แม้จะโดนวิจารณ์อย่างหนักมาตลอดก็ตาม มิดฟิลด์ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ยิงฟรีคิกสุดสวย ช่วยให้ทีมเอาชนะเชลซี 3-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ช่วยให้ทีมกลับมาคว้าชัยชนะได้อีกครั้ง หลังจากที่ไม่ชนะใครในลีกมา 7 เกมติด ชาก้าที่หายหน้าไป 2 เกม จากการติดโทษแบน และกลับมาเป็นตัวจริงในเกมกับสิงห์บลู ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าแสดงให้เห็นถึงคาแรคเตอร์ของตัวเอง แม้ว่าจะโดนวิจารณ์อย่างหนักในทางลบก็ตาม มีการพูดกันไปมากมายหลังจากใบแดง ชาก้ากล่าว หลายคนเริ่มพูดกันไปอีกครั้ง อีกครั้ง และอีกครั้ง ผมแสดงให้เห็นถึงคาแรคเตอร์ของผมอยู่เสมอ ผมผิดหวังอย่างมากกับใบแดงของผม และผมรู้ว่าสิ่งที่ผมทำมันผิด แต่ผมก็แฮปปี้ยิ่งกว่า ผมช่วยทีมและผมกลับมา เอเย่นโอซิลชี้ชัด ไม่ลาปืนก่อนหมดสัญญา เอเย่นของเมซุตโอซิล อดีตจอมทัพทีมชาติเยอรมัน ยืนยันไม่มีแผนย้ายทีมตลาดหน้าหนาว และจะอยู่กับอาร์เซนอลต่อไปจนครบสัญญา ในอีก 6 เดือนสุดท้าย เดอะซันสื่ออังกฤษ รายงานว่าโอซิล ไม่เป็นเดือดเป็นร้อนกับการไม่ได้รับโอกาสลงสนามในซีซั่นนี้ โดยต้องการอยู่กับอาร์เซนอลต่อไปจนครบสัญญาในอีกครึ่งซีซั่นที่เหลือ ก่อนย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ก่อนหน้านี้มีข่าวว่ายูเวนตุส ได้รับโอกาสให้เซ็นสัญญายืมตัวโอซิล ในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ ถึงขนาดปืนใหญ่ ยินดีช่วยจ่ายค่าเหนื่อยให้จำนวนหนึ่งด้วย จากปัจจุบันที่รับอยู่เต็มๆ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ โดยที่ไม่มีชื่อลงเล่นทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูโรปาลีก ทั้งนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่มิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชอาร์เซนอล จะใส่ชื่อโอซิลกลับมาลงเล่นทั้งเกมพรีเมียร์ลีกในช่วงครึ่งซีซั่นหลัง และยูโรปาลีกในรอบน็อกเอาท์ โดยกลุ่มนักเตะอาวุโสของเดอะกันเนอร์เรียกร้องให้กองกลางตัวรุกวัย 32 ปี กลับมามีบทบาทในทีมอีกครั้งก่อนหมดสัญญาตอนจบซีซั่นนี้ ปืนเล็งคว้าแลมตี้หากเบเยรินอำลาทีม เดอะมิเรอร์สื่อเจ้าดังของอังกฤษ เผยว่าอาร์เซนอลทีมดังของพรีเมียร์ลีก เล็งคว้าตัวทาริกแลมตี้แบ็คขวาของไบรตันมาร่วมทีม หากเอ็กตอร์เบเยรินย้ายทีม แข้งทีมชาติสเปนยึดตำแหน่งแบ็คขวาของทีมปืนใหญ่ มาตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่รายงานจากสเปนเผยว่า โจนลาปอร์ต้าผู้ลงสมัครชิงตำแหน่งประธานสโมสรบาร์เซโลนา ประกาศนโยบายพร้อมดึงตัวกลับไปค้าแข้งกับทีมอีกครั้งหากได้รับตำแหน่ง แม้ว่าปัจจุบันทีมจะมีเซดริก ซัวอาเรสกับเอลลี่มิลานาย ที่เล่นในตำแหน่งนี้ได้ แต่ดูท่าทางว่าไม่อาจจะยึดตำแหน่งในระยะยาวได้ ล่าสุดสื่อแดนผู้ดีเผยว่าอาร์เซนอลเล็งไปที่แลมตี้ ที่ทำได้อย่างโดดเด่นกับไบรตัน ในฐานะตัวแทนของเบเยริน หากเจ้าตัวกลับไปค้าแข้งกับเจ้าบุญทุ่ม ปัจจุบันแลมตี้มีสัญญากับทีมจนถึงปี 2023 ทางแกรมพอตเตอร์หวังขยายสัญญาใหม่กับนักเตะออกไปอีก โดยนอกจากอาร์เซนอลแล้วยังมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนใจอยู่เช่นกัน